ช่วงนี้มาดูเรื่องของภัยแล้งในพื้นที่ภาคเหนือยังคงขยายวงกว้างนะคะ ล่าสุดจะพาคุณผู้ชมไปที่น้ำตกวังนกแอ่น หรือที่สวนรุกขชาติสกุโณทยานในจังหวัดพิษณุโลก ตอนนี้แห้งขอดเหลือแต่โขดหินอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะ นักท่องเที่ยวที่เดินทางต้องการจะไปเล่นน้ำคลายร้อนที่บริเวณน้ำตกวังแอ่นในตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกต่างต้องผิดหวังค่ะ หลังจากสถานการณ์ภัยแล้งทำให้ระดับน้ำลดต่ำลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จนลำน้ำที่เคยมีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปี เหลือเพียงแต่โขดหิน น้ำที่เหลืออยู่ก็เป็นเพียงน้ำขัง สร้างความกังวลถึงคุณภาพน้ำว่าจะไม่สะอาดเหมือนที่ผ่านมานะคะชาวบ้านระบุว่าหากสถานการณ์ภัยแล้งยังคงยาวนานต่อเนื่องก็จะส่งผลกระทบขยายวงกว้างไปสู่พ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มภายในน้ำตกด้วย ส่วนที่จังหวัดพะเยาค่ะ สถานการณ์ภัยแล้งได้ส่งผลกระทบกับผลผลิตลิ้นจี่นายอุดมศักดิ์คำมูลเกษตรจังหวัดพะเยาระบุว่าผลผลิตลดลงกว่า60%จากการสำรวจพื้นที่ปลูกประมาณ 15,000 ไร่ ให้ผลผลิต 8,000 ตัน แต่ปีนี้น่าจะเหลืออยู่ที่ 3-4,000 ตันเท่านั้นค่ะ